สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast ทักษิณชี้ศึกเลือกตั้งครั้งใหญ่ จะเป็นการต่อสู้กันของพรรคแนวคิดเก่าปะทะพรรคแนวคิดใหม่ เปลี่ยนขั้วการเมืองใหม่แน่ เชื่อประชาชนจะสั่งสอนพรรคการเมืองที่ใช้เงินซื้อเสียง เผยสเปคนายกใหม่ ต้องเข้าใจความทุกข์ของประชาชน เผยยังเร็วไป แพทองธารแคนดิเดตนายก อวยพรปีใหม่ให้คนไทยพ้นจากหนี้ มีรายได้มากขึ้น พร้อมพูดถึงประยุทธ์ ปล่อยให้คนรุ่นใหม่แก้ปัญหาได้แล้ว ชวนมาเที่ยวดูเทคโนโลยีของโลก เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตร โทนี่ วูดซัม อดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Talking Thailand ทางสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ถึงคุณสมบัติของนายกคนใหม่ว่า ต้องเข้าใจความทุกข์ยากของประชาชน แล้วอยากจะแก้ปัญหาให้ประชาชน ถ้าไม่อยากแก้ปัญหาก็จบตั้งแต่วันแรก ต้องเข้าใจในการวางยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหา และต้องว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกคนเดียว เราไม่ใช่อยู่โดยไม่สนใจประเทศก็ได้ เพราะว่าการแข่งขัน ถ้าไม่แข่งกับเขา ก็จับเราแข่งขันด้านเศรษฐกิจ ดังนั้นต้องทันโลกว่าวันนี้โลกหากินกันอย่างไร และจะดูดเงินจากเราโดยไม่ดูดเงินจากเขาก็จะพัง ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า นายกคนใหม่ต้องทำให้คนไทยมีโอกาสมีศักยภาพ วันนี้เรื่องรู้ทันเท่าต่างประเทศทั้งเศรษฐกิจและการเมืองมีความสำคัญ ถามว่าจะต่อสู้กับระบบราชการเป็นใหญ่ได้อย่างไร พลเอกประยุทธ์ทำมาตลอด แปด ปี ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า เรื่องระบบราชการอยู่ที่ทัศนคติคนเป็นนายก ถ้านายกเด็ดขาดต้องการเป้าหมายชัดเจน ข้าราชการก็ต้องตอบสนอง เพียงแต่ต้องช่วยปรับระบบและระเบียบกติกาตอบแทนใหม่ เพราะเขาชินกับการได้เงินพิเศษ ต้องแก้ไขสวัสดิการและโบนัสอย่างไร ถ้าข้าราชการทำงานได้ดี สมัยตนก็มีโบนัส เพราะตนต้องการให้บริการดีแล้วได้เงินอย่างถูกต้อง ถามว่าจะเปลี่ยนความคิดของข้าราชการได้อย่างไร ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า ต้องดูว่าจริงจังหรือไม่ เหมือนรัฐบาลที่บอกมาว่าจะทำแล้วไม่ทำ ถ้าเราจะทำจริงจัง ถ้าเจอพรรคการเมืองจริงจัง นโยบายก็ทำได้หมด เพราะพรรคไทยรักไทยมีเวลา หก เดือน กับการทำ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค และกองทุนหมู่บ้านได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนบอกทำไม่ได้ แต่เราก็ทำทัน ส่วนเรื่องการเลือกตั้งนั้น ดอกเตอร์ทักษิณระบุว่า การเลือกตั้งจะต้องเป็นไปตามกติกา ตนเชื่อว่านายกจะอยู่ครบเทอม ส่วนกติกาที่คล้ายปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบ ที่ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองสองพรรคใหญ่นั้น ก็คิดว่าจะมีพรรคแนวคิดเก่ากับพรรคแนวคิดใหม่ พรรคแนวคิดเก่าชอบหาเผด็จการ พรรคแนวคิดใหม่คือเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ก็จะแข่งกัน พรรคแนวคิดเก่าจะใช้เงินอย่างเดียว ส่วนพรรคแนวคิดใหม่จะให้ประชาชนได้เข้าใจอนาคตของตัวเอง แต่แน่นอนว่าพรรคแนวคิดเก่าเงินเยอะมาก เพราะไม่มีช่วงไหนของการเป็นรัฐบาลที่จะหาเงินได้เท่าช่วงนี้ เมื่อได้เงินก็ใช้ง่าย แจกง่าย ก็จะสู้กับการเมืองที่ใช้เงินกับอนาคตของประชาชน ผมเชื่อว่าชาวบ้านจะเลือกคล้ายๆเลือกตั้งสก มีคนมีเงินเข้าไปซื้อหลายพรรค ชาวบ้านรับหมด แต่ก็ต้องตัดสินใจแนวที่เป็นประโยชน์กับเขา ถ้าข่าวหน้าเงินเยอะ หลายพรรคก็จะแย่งกันซื้อ ชาวบ้านจะขอบคุณทุกคนที่มาแจกเงิน ก็รับ และครั้งหน้าจะสั่งสอนการเมืองที่ใช้เงิน ดอกเตอร์ทักษิณกล่าว ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า สวแม้จะยังอยู่ แต่ถ้ามีฝ่ายที่ประชาชนเห็นว่าถ้าเลือกพรรคการเมืองใดถล่มทลาย ตนคิดว่า สวก็ไม่กล้าขัด และตอนนี้สวเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายก กับฝ่ายตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทั้งสองฝ่ายก็ชิงนายกทั้งคู่ แต่ก็คงไม่ได้ทั้งคู่ ถามถึงพรรครวมไทยสร้างชาติจะกังวลพรรคเหล่านี้ไหม ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า คงจะใช้หลายหมื่นล้านบาทก็คงเอาไม่อยู่ เพราะประชาชนเข็ดมากกับสภาพแบบนี้ มองไม่เห็นอนาคตตัวเอง บางครอบครัวกู้มา ความเข็ดของประชาชนเที่ยวนี้ก็เชื่อว่าบ้านเมืองจะเปลี่ยนขั้วแน่นอน ถามว่ารัฐบาลใหม่นอกจากแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แก้ไขรัฐธรรมนูญควรทำหรือไม่ ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาแน่นอน แต่ต้องเป็นศิลปะและเทคนิคสำคัญ ส่วนจะตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรหรือไม่นั้น ในเมื่อทุกคนตระหนักว่าตรงนี้คือปัญหาของประเทศต้องแก้ไข ถ้าอยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีอนาคต ก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต้องอธิบายให้ประชาชนฟังว่าต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ แต่ที่ผ่านมาถูกบิดเบือน ถ้าฝ่ายประชาชนเข้ามาได้ก็จะเห็นประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ วันนี้โลกไม่เหมือนก่อน การรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนดีมาก เพราะสมาร์ทโฟนมีไปถึงระดับหมู่บ้านทั้งนั้น ประมาทไม่ได้ ส่วนคนรุ่นใหม่ ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า คนรุ่นใหม่อยากเห็นอนาคตของตนเอง คนเจนซีอายุ ยี่สิบห้า ปี อายุ สามสิบ ปีลงมา คนเหล่านี้เป็นวัยทำงาน เขาดูคือเรื่องสุขภาพ เพราะเกิดมาช่วงโควิด สิบเก้า และเสถียรภาพทางการเงินของครอบครัว และมองรัฐบาลตอนนี้ไม่สามารถให้อนาคตเขาได้ ตนเชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะเลือกพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยแน่นอน ถามถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยสนใจการเมืองดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่า นางสาวแพทองธารตามตนมาตั้งแต่แปดขวบแพทองธารลูกคนเล็กจะใกล้ชิดตนได้คุยเรื่องการเมืองตั้งแต่เด็กเหมือนกับการถ่ายทอดการเมืองประสบการณ์ให้แพทองธารฟังไปประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ประเทศชิลีแพทองธารก็ไปกับตนได้ได้ทักทายกับผู้นำประเทศต่างๆทำให้มีความเข้าใจและชอบในเมื่อครอบครัวถามว่าใครจะเป็นตัวแทนครอบครัวไปช่วยพรรคเพื่อไทยหรือไม่ แพทองธารบอกว่าไม่อยากเป็นนักการเมืองเต็มตัวแต่อยากจะช่วยพรรคเพื่อไทยก็เลยอาสาเป็นตัวแทนครอบครัวเข้าไปทำเรื่องครอบครัวเพื่อไทย วันนี้ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าอิงเป็นแคนดิเดตนายกไหมจะลงเป็นการเมืองเต็มตัวไหมแต่เขาเต็มตัวในเรื่องการช่วยพรรคเพื่อไทยเต็มตัวดอกเตอร์ทักษิณกล่าว ดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ที่ทุกคนดูเหมือนมีความหวังเพราะเป็นปีที่จะมีการเลือกตั้งทุกคนก็อดทนรอคอยมาแปดปี นึกว่าจะมีอะไรดีขึ้นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ตนเชื่อว่าคนไทยจะสมหวังได้รัฐบาลที่รักประชาชนที่เข้าใจปัญหาของประชาชนมาแก้ไขปัญหาประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ได้เห็นอนาคตของตัวเองที่อายุจะมากขึ้นทุกวัน ถ้ามองไม่เห็นความหวังก็จะแย่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่คนไทยจะได้เลือกอนาคตของตัวเองอย่างเต็มที่เมื่อคนไทยเลือกถูกต้องก็จะได้เห็นอนาคตที่ถูกต้องถ้าได้รัฐบาลที่รักประชาชนทำงานเป็นจะทำให้ประชาชนดีกว่า ขอให้หนี้เบาบางลงหายไปขอให้อนาคตเห็นได้ชัดมีรายได้มากขึ้นแน่นอนรายได้ครั้งหน้าจะมาสองระนาบทั้งอนาล็อกและดิจิตอลดูเหมือนจะยากก็ง่ายเพราะคนไทยอยู่บ้านนอกเล่นไลน์เฟซบุ๊กเป็นดังนั้นเป็นเรื่องที่ถึงเวลาคนไทยต้องหากินสองระนาบขอให้คนไทยสมหวังขอบคุณ Voice ที่ให้ผมอวยพรประชาชน ผู้ดำเนินรายการให้อวยพรปีใหม่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยดอกเตอร์ทักษิณกล่าวว่าผมว่างานเลี้ยงต้องมีการเลิกลา ผมคิดว่าการที่พลเอกประยุทธ์ทำงานไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่เมื่อทำงานมาแปดปีแล้วก็ควรปล่อยให้คนรุ่นใหม่ได้มาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง และว่างๆก็ไปเที่ยวกับผมบ้างก็ได้นะว่างงานอยู่เที่ยวแล้วบอกว่าโลกจะมีเทคโนโลยีอย่างนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ